ขวามังกร ซ้ายเสือขาว ต้นบัวอยู่ที่เอวหัวมังกรอยู่ตรงอก กล้าไม่ให้ความร่วมมือกับ การถ่ายวิดีโอกับพวกฉัน ระวังจะตาย เอือ โอ้ย คนขับรถฝีมือห่วยมาก เธอแก้มัดตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าขยับนะ ไม่งั้น ข้าไม่ได้ประกันว่ามีดนี้ มันจะเชือดลงไปที่คอเจ้าเมื่อไหร่ เป็นไงรอยสักของข้าสวยไหม อะไรนะสมาคมรุ่งอรุณ ตัวยังตาถึงใช้ได้ พูดมา ใครสั่งพวกแกมา นางเอกลูกพี่ ประธานคนที่สั่งพวกผมมาคือผู้หญิงที่ชอบมีเรื่องกับลูกพี่นะครับ ผมแอบถ่ายตอนเธอไม่รู้ตัวลูกพี่ลองดูนะครับ <laughs> ข้าจะไปคิดบัญชีกับหล่อนเอง พวกเจ้ายังไม่รีบใส่หัวไปอีกเหรอ ถึงจะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แต่ถ้าเอารูปไปให้หลานชินดูเธอน่าจะรู้ พี่ต่อประธานสมาคมรุ่งอรุณหายสาบสูญไปตั้งแต่3 ปีแล้วนะทำไมจู่ๆถึงโผล่มาได้ล่ะแถมยังบังเอิญเจอกับพวกเราเข้าพอดีอีกหรือว่าจะเป็นตัวปลอม อย่าเดามั่วซั่วใครจะไปกล้าแอบอ้างตัวเป็นประธานสมาคมรุ่งอรุณเล่า ประธานมืดมิดคือบุคคลผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกเธอหลบซ่อนตัวอยู่ในความมืดฆ่าคนแบบล่องหน สิ่งเดียวที่สามารถรับรองตัวตนของเธอได้คือรอยสักอินทรีทะเลทรายนั่น รถสำคัญชีวิตสำคัญกว่าใส่หัวไปซะ ไม่คิดว่ารอยสักอินทรีทะเลทรายที่ข้าแค่สักสนุกตอนที่เพิ่งจะทะลุมิติมานั้น วันนี้มันจะทำประโยชน์ใหญ่ขนาดนี้ นี่นายไม่เป็นอะไรใช่ไหมให้ข้าไปโรงพยาบาลไหมล่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไปโรงพยาบาลผมกลับเองได้ สนมที่รัก นี่สนมที่รักของข้าก็ทะลุมิติมาด้วยเหรอเนี่ย สนมที่รักคุณจะผิดคนแล้วเลย ข้าไม่มีทางจำผิดแน่ เจ้าคือสนมที่รักของข้าเมื่อชาติก่อน เจ้าคือคนที่ข้ารักมากที่สุดข้าสาบานกับสวรรค์ไม่ว่าจะเกิดอีกกี่ชาติกี่ภพ ข้าก็จะจำเจ้าได้ทุกชาติไป บทพูดนี้เหมือนชาติที่แล้วเป๊ะๆเลย ไม่มีคำอื่นได้อีกแล้ว ฉันชาติก่อน จะเป็นไปได้ยังไง สนมที่รักเจ้าเป็นอะไรไป หัวข้า ข้าจะพาเจ้าไปโรงพยาบาล ผมไม่ไปคุณปล่อยผมเถอะ ไม่ได้ข้าจะทนมองเจ้าดูทุกข์ทรมานนั่นไม่ได้ ข้องถ่าย คุณนาย ผมไม่เป็นไรจริงๆจุ่มยังเมียต้องทำจะช้าไม่ได้แล้ว อย่างน้อยก็ให้ข้าไปส่งเจ้า ถ้าเจ้ารู้สึกไม่สบายขึ้นมาเราจะได้ไปโรงพยาบาลกันเลย ก็ได้ ทำไมช้านะ เราจะเริ่มถ่ายเต็มที่แล้ว เร็วหน่อย เอาครับมาแล้วครับ โอ้ ชาตินี้สนมที่รักของข้าเป็นดาราเลยเหรอเนี่ย นายขโมยแหวนนั่นถูกไหม วันนี้เลือกจะเอาคืนแหวนหรือจะใช้ด้วยเงินดีล่ะ ขโมยแหวนเหรอ ฉันไม่ได้ขโมยแหวนอะไรสักหน่อยนะ ฉันก็ไม่ได้ขโมยแหวนอะไรนั่นสักหน่อยนี่ และฉันไม่มีทางชดใช้เงินคืนนั่นด้วย นายบอกไม่ได้ขโมย ก็แปลว่าไม่ได้ขโมยอย่างไงเหรอ ใครฉันคนตัวไหมล่ะ ทุกเรื่องต้องมีหลักฐาน นายเอาอะไรมามั่นใจว่าเขาเป็นคนขโมยเลย ก็เมื่อกี้นี้ก็เป็นคนเดียวที่ออกไปจากกองถ่าย ถ้าไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใคร อ้าย ฉันเป็นคนตลกสิ้นดี แค่นี้ก็สรุปได้แล้วว่าเขาเป็นขโมย งั้นฉันจะบอกให้พวกแกนั่นแหละ ที่ขโมยมันเอง รองผู้กำกับรีบมาเร็วครับเปิงจี้ตามคนมาช่วยแล้วครับ อย่างนี้นะ ที่แม้ภาพยนตร์ของเรามีกฎเช่นกันไม่อนุญาตให้ขโมยของใครเด็ดขาด เอางี้ไหม เสี่ยวเผิงต้องตั้งเงินประกันไว้ที่นี่จำนวน200,000 หยวน และฉันจะเป็นผู้รับประกันให้ เพื่อให้นายได้อยู่ในกองถ่ายและแสดงต่อไป ผู้ช่วยผู้กำกับผมจะไปเอาเงิน200,000 หยวนนั้นมาจากไหนล่ะครับ และผมก็ไม่ได้เป็นคนทำจริงๆ เสี่ยวเผิงถ้านายพูดแบบนี้ แล้วช่วยอะไรนายไม่ได้แล้ว ฉะนั้นฉันทำได้แค่ขอให้นายออกไปก่อน ชนมที่รักของข้าถ่อมตัวถึงขนาดนี้ได้ยังไง ไม่ได้ ข้าจะไม่มีวันยอม แค่200,000ข้าเอง ไม่ได้นะ เงินนี้กูจะเป็นคนออกไม่ได้ สนมที่รัก 200,000เป็นเพียงตัวเลขเล็กน้อย มันจะดีมาก หากลบข้อกังขาให้เจ้าได้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อรู้ความจริงแล้ว เงิน200,000ก็จะต้องได้คืนมา ดังนั้นไม่ต้องกังวล คุณดีกับผมมาก เจ้าเป็นสนมที่รักของข้า ข้าควรทำอยู่แล้วล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าชาติที่แล้วจะเคยเป็นนางสนมที่รักของเธอจริงๆ ในขณะเดียวกัน หอมมาก ไม่อยากจะรู้ว่าเด็กน้อยหลานจิตจะมีฝีมือดีขนาดเนี้ย อร่อยสุดๆ ขออีกชาม เอ้นี่อย่าแย่งสิ เหลือเนื้อไก่ไว้ให้ฉันด้วย ฝีมือการทำอาหารของหลานสาวสุดที่รักพัฒนาขึ้นมากเลยนะเนี่ย ฉันว่าไม่ใช่แค่พัฒนาขึ้นมาแล้ว แต่พัฒนาขึ้นอย่างเต็มพิกัดเลยล่ะ ไม่เพียงแต่ก้าวหน้าขึ้นอย่างก้าวกระโดดนั้น สามารถเทียบกับมิสเตอร์แอลได้ด้วยซ้ำถ้าฉันบอกให้พวกเขารู้ว่าฉันชื่อมิสเตอร์แอล พวกเขาจะไม่หัวใจวายตายกันไปข้างหนึ่งเลยเหรอ ว่าแต่จะบอกตอนไหนนะเนี่ย ถึงจะเหมาะสมอะ ทำไมไม่เรียกผมมาทานข้าวด้วยล่ะ เกือบไม่ได้ทานแล้วเชียว คุณมาได้ไงเนี่ย ที่จริงไม่ได้อยากมาเลย แต่น่าเสียดายที่ไปแย่ตัวกูไม่ท้องโดนกลิ่นข้าวของใครบางคนจัดการเนี่ย นี่ตาจีนมันเกิดอะไรขึ้นกับหลานชายของนายกับฉันไม่นะ นี่ท่านชินมันเกิดอะไรขึ้นกับหลานชายของนายกับเสี่ยวจีนเหรอ ทำไมพวกเขาถึงสนิทกันจังล่ะ ไม่มีอะไรแล้วก็แค่หลานชายของฉันกับหลานสะใภ้ของฉันตกลงยอมรับการมั่นของพวกเขาแล้ว ยังไงก็เดียเพื่อจิน นายไร้กาจและเจ้าเล่ห์มากนะนายแอบแย่งเสี่ยวจีนไปลับหลังพวกเราได้ยังไง ช่วยไม่ได้นะมันเป็นชะตากรรมของคนรุ่นหลัง พวกนายรับปากไว้แล้วนะ ถ้าพวกเขาแต่งงาน พวกนายจะมาดื่ม โทษทีผมรับโทรศัพท์แบบนะ ท่านอาจารย์องค์กรเอ็มออกคำสั่งรางวัลจับตายราชาเจอีกครั้ง คราวนี้ถึงขั้น ตัดหัวของราชาเจมาให้ได้ ราชาเจเป็นสมาชิกของจิ๋วโจของเรา ดังนั้นเราจึงต้องปกป้องเป็นอย่างดี ครับผมยังได้ยินมาด้วยว่าพบตัวทรยศในองค์กรออโรราและมืดมิดคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งด้วย มืดมิด คนนั้นอาจเกี่ยวข้องกับองค์กรก่อการร้ายมาตั้งนานแล้ว และการก่อตั้งองค์กรออโรราอาจจะเป็นเพียงปกปิด องค์กรออโรราไม่ใช่พันธมิตรที่ทำในอดีตอีกต่อไปแล้ว ในเมื่อผู้นำของพวกมันกระโดดออกมาอีกครั้ง ก็กำจัดพวกมันให้หมด หนูขอไปห้องน้ำก่อนนะคะ ชวนกันบุกกันไปก่อนเลย ไม่ได้รับข้อความแบบนี้มานานมากแล้ว อินเทอร์เน็ตภายในถูกโจมตี รหัสแฮกเกอร์มืดมิดตรวจพบไวรัสที่อยู่ IP ของคุณกำลังถูกล็อก แฮกเกอร์ระดับไหนกันที่กล้าโจมตีอินเทอร์เน็ตขององค์กรออโรรา มาแล้วไม่ยอมไปเสียมารยาทมาก เขียนทับความคืบหน้าของโปรแกรม 100% เยี่ยมอีกแค่นิดเดียวก็จะสำเร็จแล้ว ส่งสุดยอดไวรัสเป็นของขวัญสัมมนาคุณเรียบร้อยแล้ว ออโรรา สีองค์กรก่อการร้ายหลักของเราจะต้องกลับมาแน่นอน ห้องสนทนาของออโรราฉันกลับมาแล้ว ทุกคนสบายดีกันไหม ทำไมไม่มีใครพูดอะไรเลยล่ะ เอ๊ะแม่เจ้าแต่ฉันพลาดมัวท่านนายส่งข้อความหาฉันจริงๆเหรอเนี่ย หรือว่าฉันฝันไปหรือเปล่า ดูเหมือนว่าเรากำลังมีความฝันเดียวกันนะ ฉันได้ยินมาว่าเจ้านายหนีตามผู้ชายไปแล้ว แฮ่ๆ <laughs> หมาป่าแดง มีคนทรยศในองค์กรสืบตัวและจัดการก็ซะ คืนนี้4 ทุ่มก็คุยกัน ฉันออฟไลน์ก่อน ล็อกประตูทำไมกลัวคู่หมั้นค้นห้องเหรอ ไม่มีอะไรลงไปกันเถอะ แต่ได้ยินมาว่าคุณได้รับจดหมายตอบรับจากมหาลัยแล้ว เพียงแค่ผมพึงพอใจ ผมก็จะยกเว้นการสอบของคุณ ไม่ต้องหรอก แล้วถ้าหากว่าตังจิวโจทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของผมเลย คุณคือเทพคิว คุณคิดว่าไงล่ะ คุณคือเทพขี้เหนียว เอ๊ะ คุณยังไม่ใช่แฟนฉัน รักษากติกาหน่อย เออโหลผมเป็นคู่หมั้นคุณนะครับผม จะแตะต้องคุณไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ ห้องใต้ดิน คุณทำอะไร อย่าทำผมนะ อย่าแตะต้องผมนะ สถานที่บ้าบอแบบนี้มันไม่เหมาะกับเจ้าเลย ข้าจะพาเจ้าไปหาที่พักใหม่ นี่มันบ้านผม ผมไม่ไปแล้ว และผมก็ไม่ใช่สนมที่รักของคุณอะไรด้วย อย่าคิดเลยเธอนะ อืม เออ ไปกับข้า ข้ามีวิธีลบรอยบนใบหน้าของเจ้า จูบแรก จูบแรกของฉัน ยังจะกล้าผลักข้าอีกเลย ที่เมื่อก่อนเจ้าเคยไปกายรอข้าอยู่บนเตียง และตอนนี้ก็ดียังไงที่มาผลักข้าเนี่ย คุณไปเถอะ เลิกพูดจาไร้สาระสักทีนะ ได้ ต่อไปก็อย่าร้องไห้ฟูมฟายขอร้องข้าก็แล้วกัน